ใจเย็นพี่เขาวิ่งน่ะไม่เห็น
ยิงดิยิงดิไอ้จ้ายิงไปเลย
ดึงศพออกดิพี่
หันมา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 
ชุบไปหมอชุบซ้อนเลยหมอชุบซ้อนได้ไหม
โอ้โหชุบไหมคิเบล
ชุบ
ท่าเรือท่าเรือ
ท่าเรือ ข้ามเกาะกันเลยอ๋อ
ดักท่าเรือพี่คิดให้ดักท่าเรือ
มันจะหนีออกเกาะกันอีกแล้วเหรอ
อุ้ยโทษโทษโทษ อุ้ย
เอาโทษโทษโทษ นาคีอีกแล้วไม่ได้ชน
ไง
เต็มเลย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 
เอาเอ็มรัดดิเอ็มรัด หน้าท่าเรือเลย
ดักแล้วดักแล้ว
ไหนวะ
ของรถพี่โดนหนักอะไปก่อนละไปรอเพื่อน
ตามมาดิตามมาดิตามมาดิ รอเนี่ยรอ
มาหมดยัง
กำลังตาม ไปรวมครับ ไปรวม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 
ดันที่เนี่ยไว้ดันที่เนี่ยไว้ดันที่เนี่ยไว้ตัวหลุดนะ
มาแล้ว
พี่เดี๋ยวมา
เรียกมาเรียกมา
เล่นได้นะ
รอเพื่อนเราหมดแล้วเหรอ
รอเพื่อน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 เรียน
ส่งจีอีกแล้วมั้งไอเฮียจับโทรศัพท์
เหลือเลยไม่ครบนะคือรถก่อน
นี่ส่งจีตำรวจมาแล้วครับโอ้ยตำรวจมาแล้ว
ถอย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 อย่าเพิ่ง
ใช่เหรอตำรวจมาเหรอ
เขาส่ง
เฮ้ยพี่เผาซ่อมอยู่พี่เผาซ่อมอยู่พี่เผาซ่อม
เขานั่งดิ
เอาดิ
เอาไง
เฮ้ยเอา
เบาเบาเบาพี่เผาเบาพี่เผา
แม่ลงไปชุบ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ลงไปชุบเขาก่อนลงไปชุบเขาก่อน
ตำรวจชน
ตำรวจ
ให้เขาชุบให้เขาชุบก่อนให้เขาชุบก่อน
พี่เผาชุบให้เขาหน่อย
พี่เผาไม่ได้ตั้งใจเลย
ไประวังหน่อยมีคนยืนอยู่เยอะ
ตายอีกแล้วมีคนตายด้วยเหรอ
ตำรวจ
ตำรวจชนตำรวจชนตำรวจชน
ให้เขาไปรวมให้เขาไปรวม
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถใหญ่ต่อเอาคนที่เกี่ยวพอ
เฮ้ยพี่
ไม่มาได้ไง
อยู่นี่ครับ
รุ่นส่งจี
ขอ
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
อะไรพี่ไป
พี่รามมาที่พี่มา ราม
ไอเดี๋ยวสภาว่าเปล่าดูดีๆนะ
ไม่ไอ้เหี้ยมัน
เฮ้ยเราครบปะเนี่ย
ครบแล้ว
ไม่แล้ววะทำไมตำรวจมาแล้ววะ
ครบปะ
ตำรวจมันมาแล้วนะ
มันส่งจีตำรวจเหรอผมไม่ทัน
ตำรวจมาทำเหี้ยอะไรวะ
อะไรก็บอกเอาไฟไป
ถามไหมก็ถามตำรวจไหม
ตำรวจมาแล้วเหรอ
มีอะไรครับคุณตำรวจ
ฮัลโหลคุณตำรวจ
ยีราฟทำอะไร
ฮัลโหลคุณตำรวจคนนี้เขานิ่งนะแล้วก็
ยีราฟ
รถขับรถทับคนอื่นด้วย
นิ่งอยู่ปะยังอยู่ปะ
ถอยมาถอยมาต่อมาเขาตำรวจเขาจัดการกันเองถอยมาถอยมาโทษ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 
เฮียไปเถอะถ้าเล่นอย่างเงี้ย
ใจเย็นๆนะต่อไปใครซ่อมรถอะไรอ่ะเฮ้ยใจเย็นๆนะเว้ยดูเพื่อนก่อนนะไม่ใช่เอะอะซ่อม
พี่ซ่อมก็
บวกกันไหมจะบวก
ตำรวจจอดหน้าไฟ
บวกอย่าโตขึ้นรถอย่าโตไปจอดใกล้มันดีกว่าหน้าถนนดีกว่าใกล้รถดีกว่า
ไม่ตรงนี้
ตำรวจนะครับ ข้างหลังมีตำรวจสองคันจอดอยู่บนเนินเขา
ตำรวจมาดักสองคัน
ใช่ครับ
ใช่มาจอดรอ
ตำรวจจะไม่เข้าถ้าเราไม่อุ้มเขาบอกงั้น
ไฟอ่ะไฟ
แต่มันเข้าไม่ได้
เอาไฟไปไหมเหรอ
เล่นเอาไฟไง
เขาคงไม่ไปแล้วล่ะตอนเนี้ยตำรวจ
เขาไม่เป็น
ต้องเล่นเอาไฟถ้าอย่างเงี้ยมันอุ้มไม่ได้หรอก
ไม่ถึงเราปล่อยให้เขาออกไปก่อนแล้ว
เนี่ยรถกระบะ
ไม่ก็ไฟไปก่อนรอบหน้าค่อยว่ากัน
ไปจอดใกล้ปะพี่ปะ
ไม่ต้องไฟกัน
แบบนี้ดีกว่า
ไกลไปเพื่อนเผื่อได้มึงจอดใกล้ดีกว่าจอดนี่มึงต้องวิ่งไกลอยู่ดีไกลรถ
ใกล้ไปบอสใกล้ไปเขาลงมาแทงได้นะ
ไปใกล้ไป
ลงทุกคนลงใครพร้อมลง
รถ
ล็อกรถด้วย
ปั๊มเพนดี
มา
ๆปั๊มก่อนละ
เนื้อ
ไม่ส่ง
มาเสร็จเลย
ไม้ไป
ไม้นำไม้นำไม้นำ
ระวังเรื่องหน่วงนะปั๊มยากันปั๊มเผื่อได้เลยนะ
น้ำ
ห่วงนะ
ใส่แล้วเพื่อนใส่แล้วไป
ไม่เกินไม่เกินไม่เกินเฮ้ยพี่เนียกลับมา
ค่อยๆดันค่อยๆดันค่อยๆดัน
ขวาเอามันหลุด
สวยพี่
เขาล่วงเขาล่วง
เห็นใช่ปะ เอาพี่สลิปด้วย เขาโค้งตรงกลางไฟเลยเห็นปะ
พี่
แตก
สวยพี่
ธรรมดาเฮียฝีมือมีอยู่แล้ว
ใครจะชุบชุบมา
เพื่อนมันไป
โอเคโอเคครับ ใครจะชุบไปถอยหลังเลย
โง่ไอ้เหี้ยเงียบปากนะมึงอ่ะ
อะไร
ไหวไหวเอาเพื่อนก่อน
ดูเพื่อนไปดูเพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไป
คนเห็นใช่ปะ เห็นใช่ปะ
ชุบไปซัมเมอร์ไปชุบ
เอาเพื่อนก่อนเพื่อนก่อน
หน้าหลังซ้ำกึ่ง
เอาแม่งดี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  ชุบเพื่อนไปอุ้มเพื่อนไปอุ้มเพื่อนไป
ฝั่งซ้ายหน่อยฝั่ง
รีบรีบรีบเกินอีกรีบกินอีก
ไม่ปล่อยอ่ะเอ้ยไม่ปล่อยอ่ะ
นวงครับมันนวงครับปล่อยแล้ว
ตาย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 
เตะเฉย
ผมหน่อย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 
ตามตัวชุบไปตามตัวใครได้ไปก่อนเลยใครได้ไปก่อนเลย ตามตัวชุบไปตามตัวชุบไป
เอาเพื่อนไว้เอาเพื่อนไว้
เดี๋ยวนิดมาเอาศพเดี๋ยวนิดมาเอาศพเดี๋ยวนิดขึ้นรถรถเอาศพเร็วเอาศพไปได้ศพเอาศพคายหมดเร็ว
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน ครบอยู่พี่ครบอยู่ครบอยู่
หลังเข้าหลังเข้า
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เอามันเอามันเอามัน
เอาแม่งดีเชี่ยเนี่ยเอาแม่งดี
ไอ้พวกปิงเอามัน
เอาแม่งดิ
สวย
เอาแม่งดิปากมโนเอาแม่งดิดักดิดักดิ
เว้ย
มันเอาเพื่อนเราไปในพวก
ดูเพื่อนเราด้วยดูเพื่อนเราด้วย
ใครล้มหน่อย
ชุบเลยสิงชุบ
ชุบชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
แก้วลีแก้วลี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับบอสไปเลย
ไปเลยไปเลยเร็วเร็วได้ศพนะได้นะได้นะ
โอ้ยเฮีย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ตื่นพี่
เพื่อนมันไปหมดแล้วเพื่อนมันไปหมดแล้วเราเหลือเก็บ อังกอรีอังกอรี เฮ้อ หัวแดงหาเสมอ ไม่แก้ว
สวยพี่อ้วน
เก็บ6เก็บ7เก็บ8อ่ะ ลวดมา
ไปเลยไปเลยไปเลย
หมอหมอหมอพี่หมอ
ลวดมา
ปล่อยแล้วเขาปล่อยแล้วเขาปล่อยแล้ว
บอสเอาไปได้นะตำรวจน้อยบอสบอสตำรวจน้อยไปได้นะบอส
เอาดิ
ไม่เราไม่ต้องสดเลยเราเป็นตัวล่อเคสได้ อุ้มไปให้หมดเลยอุ้มไปให้หมดเลยไม่ต้องสนตำรวจแล้ว อุ้มไปเลยอุ้มไปเลยตำรวจมีน้อยเราต้องยอมโดนจับเว้ย ต้องยอมโดนจับมึงต้องเล่นกล้าแล้ว
บังเบิกรถไป
เออกูบอกแล้วเอง
มึงต้องเล่นกล้าแล้วเว้ยเป็นตัวล่อให้ตำรวจไป อุ้มไปอุ้มไป
มีรถอันนั้นนะดิ มันมีแต่รถ
มีข้างหลังนี่มีข้างหลังตัวหนึ่งนะเมย์อุ้มเขาไม่ขึ้น
บักแล้วศพ เราต้องซ่อมรถกันอยู่ดีอ่ะ เดี๋ยวเราตำรวจไปเดี๋ยวเพิ่งซ่อมรถกัน
เฝ้ารถไว้เฝ้ารถไว้เฝ้ารถไว้
เอ้ยบอกตรงนั้นอุ้มไปดิบอกตรงนั้นน่ะที่ร้านไม่บอกตรงนั้นให้อุ้มไปเลยมันจะกลัวอะไรวะไม่ต้องมีตัวล่ออยู่แล้ว
โอ้ยเป็นเฮียอะไรมากปะเนี่ย
ลงรถโง่ๆอีก
ไม่ได้ต้องมันมา
ไปเหลือเพื่อนเพื่อนไปช่วยเพื่อน ที่รัก
ไปปะ พี่อ้วนเอาไปไหม
เอาไม่มึงเอาไปก่อน
ไฟอยู่เพื่อนไฟ
พี่คิดออกพี่
ไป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 
โอ้โห ไอ้บ๊อบเล่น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  เอาพี่คิดนี่หว่า
สวยพี่
ว่าลำคาญจริง
เอาปากดักหน้าหน่อยปากดักหน้าหน่อย
อยู่นะขึ้นมา
ตัว
เฮ้ยเอาคนหลุดเอาคนหลุด มันมีขนมปังอะลงมาเมื่อกี้
เออขนมปังทำอะไรไม่ได้หรอกปล่อยไปเลยขนมปังทำอะไรไม่ได้ปล่อยไปเลย
เฮ้ยระเบิดรถ
ไม่ เคสหมดแล้วใช่ไหมอุ้มไปหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว ชนให้มันชิดก่อนก็ได้นะพี่
อะไร ใครพี่คิดกับไอ้สิงห์ ทำหน้าที่ระเบิดรถเลย
ได้ พี่คิดถอย
ว่าไงเวอร์
พี่มันมาพี่มัน
ว่า
ทิ้งหรือลากทิ้งหรือลาก
ลากเลย
โอเค
ลากเลยพวกโง่เนี่ย
ดีชนเข้าไปชนเข้าไป
ขึ้นรถจัดการเองอิมรัตเนี่ย
พี่รอด้วยดิ
มีแค่สองคน นั่งได้แค่สอง
อยู่
ไปไหนวะ เอาไม่ตั้งใจนะครับโทษครับโทษครับ โทษครับโทษครับ ไม่รู้ว่าจะลง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
อุ้มสวดดิอุ้มสวด
ไปดิไปดิไปดิ
เอาสวดตัวดิ
เพื่อนเราปะนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลยไปเลยพี่ไปเลยไปเราไปเสียมา อยู่นะเอาตัวนี้ก่อนอยู่นะ
ลง
ควายไอ้โง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควายเหี้ยอ้วนโคตรโง่ไอ้เหี้ยโคตรสะทุนนะตัวมึงอ่ะไอ้เหี้ยกูจะบอกให้โคตรสะทุนอ่ะ ตัวมึงโคตรสะทุนอ่ะอย่าดักขึ้นมาเร็วๆๆขึ้นมาอย่าดักมาไกลแล้วไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควายสะทุนไอ้เหี้ยอ้วนไอ้เหี้ยโคตรโง่อะ โคตรโง่ไอ้ควายทำทรงจะวัดด่าเนาะ ปากเนี่ยไอ้เหี้ย
สวยไม้มันลำนานก็ลำนาน
เอาฝีมือมึงก่อนไอ้ควายมีหรือเปล่า ไอ้เหี้ย มีหรือเปล่าฝีมือมีหรือเปล่า
ให้เขาได้แบบ
มีดีแค่ปากมั้ง ให้ควายมีดีแค่ปากหรือไง ปากอะปากอะไม่ต้องที่หลังอะปากไม่ต้องปากไม่ต้องเล่นเข้าใจปะ เขาใช้ฝีมือครับก็ไม่ได้ใช้ปากเล่นครับไอ้เหี้ยโง่
ปล่อย
แค่ถ้าว่าเราอุ้ม
เดี๋ยวไม่เป็นไรนะ
ให้เขามีกำลังใจให้เขาได้เล่นนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้มสองไหม
ใช่ไปทิ้งศพก็ได้ปะดีนะ
ให้เขาแบบได้เอิดหน่อย
ที่เหนือถือนะ
มันต้องสวนกันอย่างนี้แหละมันต้องมีแพ้บ้างอะไรบ้าง
เอาคู่ก็ได้นะเคสเยอะอะ เคสเราด้วยส่วนใหญ่
ได้
เหนือสมุดเหนือสมุด ให้เขาแบบเอิดหน่อยถูกปะล่ะ
เดี๋ยวอยู่นะส่งเจ๊นี่นะ ควายเหี้ยใช้บ้างน้ำฝีมือไง
น้อง ต้องมีทอหน่อยเว้ย ที่แต่แม่งกดลำนานจริงไม่น่ารีบตี มันอุ้มทิ้งเหรอ มันไปกดใครมา แบบนานๆได้บัฟไง ถูกไหมล่ะ เอามาทิ้งทั้งคู่อะนะนึกว่าอุ้ม
เขามาอุ้ม
ไอเส้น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 
ไม่เห็น
ปล่อยควายไว้พอดีเลยอ่ะไอ้เหี้ย สงสัยไม่สมพงษ์นะไอ้ควายเนี่ย ไอ้ควายนี่ไม่สมพงษ์กับคนอื่น
พอ ตามพอตาม
เออได้
เชื่อมันอยู่แล้ว
A few moments later.
ลุ้นเว้ย สวยลวด จะปั๊มลวดเหรอจะปั๊มลวดเหรอ
เนี่ย
จีมาทุกสาวทีครับ เอาวะ รอดหรือล่วง ดวงไม่ถึงคาดปะเนี่ย
ยิงลงยิงลง
ดวงไม่ถึงคาดปะเนี่ย
บอกให้อยู่บอกให้อยู่
โอ้โหดวงถึงคาดไปแล้ว
ปิดอยู่พี่ปิดอยู่พี่ปิดอยู่พี่ปิดอยู่ พี่ปิดอยู่พี่ปิดอยู่ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
เอาดวงไม่ถึงคาดไอ้
ชุบชุบชุบหน่อยตำรวจชุบหน่อย
ชุบตำรวจชุบหน่อย
หมอชุบหน่อยหมอดึงมาชุบเลย
ดึงมาชุบเลย
หมอชุบ
ชุบเลยคิเบล
ออกไปครับไม่งั้นผมจับหมดนะ
ชุบหน่อยหมอน้ำปล่อยอ่ะ
ยิงดิเฮ้ยยิงดิ
ถอยออกก่อนครับทำไม่ได้ถอยออกครับ
หลบหลบจับ
โอ้
เฮ้ย ปล่อยศพด้วยครับ ด้าสไลด์เอ้ยดึงดึงดึงศพดึงศพดึงศพ
เฮ้ย ใครยิงวะ
ใจเย็นพี่เขาวิ่งน่ะไม่เห็น
ยิงดิยิงดิไอ้จ้ายิงไปเลย
ดึงศพออกดิพี่
หันมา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 
ชุบไหมหมอชุบซ้อนเลยหมอชุบซ้อนได้ไหม
โอ้โห ชุบไหมคิเบล
ชุบชุบ
เบลชุบได้ไหม
ชุบอยู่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 
โอเคโอเค
เอาศพเอาออกแค่นั้นแหละเออจบ จับ
โย
จับจับ
จับ
โอ้ย
ไม่จับอ่ะไม่จับเขาว่า
ไล่นี่ไล่ไล่ ไล่มัน
ไอ้เหี้ยแล้วคือแบบหน่วง
รอดเหรอ
ไปไปไปจบแล้วจบแล้ว
รักพี่ศักดิ์ก็วันนี้แหละ
รักพี่ศักดิ์ว่ะ
กูนึกว่ากูไปแล้วเลย
สักกะเลน
อย่าเรียกฉันเรียกขอร้อง
แยกไปเลยครับ
รอเพื่อนรอเพื่อน
ดูเพื่อนดูเพื่อน
เหนือแม่งหนูเลยโดนอย่างนั้นน่ะ
ไปจู้ขึ้นรถเร็ว
ไม่โจโอเคสุดแล้วโจทำโอเคสุดแล้ว
ได้ได้ได้
ตำรวจเก่งที่สุดครับ
เบลมาเบลเบลขึ้นรถ
ใครอุ้มนะ
หน่วงว่า
เบลไม่